นี่ใส่หลายๆ โลด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใส่หลายๆ เลย
อันนี้นี่ มาเผ็ดแฮงยังไง
โอ้ย เผ็ดแฮงอีหลี ป๊าด เฮ้ย กว่าสิแกล้งบ่าวอุดร ก็เผ็ดแฮงแท้วะ บ่ไหวอะ ค่อยไปเอาน้ำก่อน ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ก่อนนะ เอาไปล่อบ่าวอุดร แฮงบ่มากินเผ็ดอยู่ เถอะเบิ่ง จัดการคักๆ สิตั๋วกินเถอะเบิ่งเด้อ นี่ใส่หลายๆ โลด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใส่หลายๆ เลย ตำบักพริกใส่ข้าวปุ้น แกล้งบ่าวอุดรคักๆ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆ แล้ว เออ โอ้ย โอ้โห เผ็ดลืมตายอะครับ อยู่ไสล่ะ มานี่บ่าวอุดร
อิหยัง
มานี่
อิหยัง
ตำบักหุ่ง
โอ้ คือเอิ้นเนาะมื้อนี้
มา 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 มาเร็ว
ๆ โอ้ ได้ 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 กำลังอยากพอดี
แซ่บ แซ่บ
ว้าย กำลังอยากพอดี ว้าย ฝนกำลังตกๆ พอดีสาวอุดร
มาตำบักหุ่ง โอ้ย ตำบักหุ่ง ตำเส้น ตำเส้น
ยับอีก ยับอีก โอ้ย ยับอีก โอ้ย ขาพาดกันอยู่เว้ย
มันน้อย มันน้อย ถึงหน้าน้อย
โอ้ย ตาย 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 เหมือนบ่อยากให้กินนี่แหละ จะเป็นจังได๋นี่ บ่เข้าใจคือกัน
เอา
เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ อยู่ไสก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ มื้อนี้นะครับ ฝนตกโอ้ย
ฝนตก เหมาะกับการตำกินตำเส้น
อีหลีบ่
แม่น
ตำกินแล้วตำอย่างอื่นบ่
บ่อยากวะ
เฮ้ย คือดอกเจ้านั่น
มากิน
บ่อยากว่าซั่น บ่อยากเอิ้นเฮามาหยัง
เฮาควรจะกินตำมันเส้นอันนี้
โอ้
โอ้ย เฮาบ่ได้กินตำเส้นอันอื่น เฮ้ย ชิมเบิ่งดู ชิมเบิ่งดู เฮ้ย รสชาติเจ้ามักเลยเนี่ย
ป้า สีสันจะเผ็ดใช่ปะ
บ่เผ็ด จะสีมันงามซื่อ
ๆ บ่แม่นตั๋ววะ บ่แม่นตั๋ววะ
สุดแท้บ่าวอุดร มักตั๋วกินดีนะ ตำให้เผ็ดๆ เลย เป็นไง รสชาติเจ้ามักเลยเห็นบ่
ครับ ครับ แซ่บ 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 ครับผม
เนี่ย
มื้อนี้คือจังได๋คือเอิ้นวะ
ฮะ ก็คือฮอดเนาะ โอ้ย เห็นเส้นขนมจีน โอ้ย ตำเส้น
นึกว่าฝนตกตกสิขึ้นงมคือเขียดนี่เว้ย
เขียดหรืออึ่ง
ช่วงนี้อึ่งออกพี่น้อง ครับ ปลาร้าหยังหรอ
ปลาร้าอุดรจ้า
ของเนี่ย
เดี๋ยว กินเพิ่นก่อน
นอกทุกเมนู
แม่น
แถวอุดรแซ่บ
สปอนเซอร์ใหญ่ สปอนเซอร์ใหญ่
แซ่บเลยล่ะ
แซ่บบ่
คุณน่ะป๊าดพี่น้อง ครับ จะตำไงก็แซ่บของเขาอะ
โอ้ย ฝีมือเนาะ ระดับภัตตาคารเด้นี่ บูจัง
มื้อใจดีเนาะ เอิ้นเฮาแหม
ธรรมดา ใจดีคือหน้าตานี่ล่ะ
แม่นบ่ บางเทื่อคืออันนั้นหน้าบูดแท้
ต้องหายจ้ะ
ครับ ครับ
ทำไมอะ สาระหน่อย สาระหน่อย
บรรยากาศดีแฮงมื้อ
คนกับตัวใหญ่ จะได้เนาะ ฟ้าวฝนฮ้องเนาะ
โอ้ย ข่อยพอดีไปละ กำลังเอาควายงัวไปล่ามแหม ฝนตก
เอาควายเจ้า เจ้าคือบ่เอามันเข้าฮ่ม ฝนตก
มันมักตากแดดคือหยังนี่
มันแดดหยัง มันฝนตัวนี้น่ะ
เออ มันมักตากฝน
โอ้ มันควายเจ้าบ่ล่ะ ซูมแล้วนี่ เฮากินเจ้าจูงมาอยู่ เจ้าคือบ่ฮู้มันมักแดดมักฝน
มักเนาะ ครับ
นะ
แซ่บเลยนะสาวอุดร แซ่บไหมนะ
แซ่บบ่ แซ่บมันก็แซ่บอยู่หั่นละ โอ้ย
แซ่บไหม แซ่บดีแล้วเนาะ โอ้ แซ่บแซ่บดีเลย เจ้าตำแซ่บแซ่บไหม สาวอุดร ตำแซ่บแฮะ เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง แซ่บแซ่บแซ่บ
ฮ้อนติ
แซ่บแซ่บ นัวเนาะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว
แซ่บเลยล่ะเนาะ พอดีไหม พอดีกิน บ่เผ็ดแฮง อีหลี เอ้า บ่เผ็ดแฮงเลย
กินหากิน พริกตอนใหญ่เนี่ย บ่เผ็ด
แม่ง
บ่ บ่ เฮาแซ่บ เฮาแซ่บ
แซ่บดี แซ่บดี เป็นไง ข้าวปุ้นก็แซ่บ เอาละ ฝนก็ตกพอดี ได้บรรยากาศ
โอ้ย โอ้ย
เป็นหยัง เป็นหยัง
น้ำตาไหล
เอาเป็นหยัง
เผ็ดแฮง
นี่หยังอยู่นี่ มาเผ็ดแฮงยังไง
โอ้ย เผ็ดแฮงอีหลี ป๊าด เฮ้ย กว่าสิแกล้งมาอุดร ก็เผ็ดแฮงเลยวะ บ่ไหวอะ ค่อยไปเอาน้ำกัน ค่อยเผ็ดแฮง ไปเอาน้ำกัน
เอ้า นี่หยัง แนวใดวะ ตำให้เฮากิน ก็แซ่บเด้ล่ะ แซ่บๆ เออ แปลกคนเว้ย เอ้า ซั่นกินพี่น้อง อื้อหือ